Oh baby I มองตรงนั้นไม่มี
พี่ได้ stream อยู่ปะเนี่ย
ไม่ตีม
ทำไมอ่ะไม่พี่ stream เวลาไหนเช้าเหรอ
บาย แต่ตอนแรกเคยคิดนะว่าจะชวนโบเล่นอยู่แบบ stream อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าโบมาเวลาไหน stream ทุกวันไหมโบอ่ะ
ไม่บางวันขี้เกียจวันนั้นก็ไม่ stream
แล้วแต่อารมณ์เปลี่ยนชื่อเพจนะแล้วแต่โบ
แล้วแต่อารมณ์
ต้องแล้วแต่โบชื่อเพจใหม่ทุกคนช่วยกันส่งดาวให้โบเยอะๆนะคะโบจะได้เอาทุนค่าประกอบคอมคืน <laughs> คอมแพงเหลือเกิน
คอม70,000นะผมตั้งงบไว้แต่มันไปถึงนู่นตอนไหนก็ไม่รู้
ก็นั่นแหละไปกับใครอ่ะไปกับกายใช่ไหม
ใช่
ก็นั่นแหละ
ผม
โบอยู่มาตั้งนานโบต้องรู้นะกายบอกกายเป็นประเภทที่แบบเอ้ยเอาเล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 ย
ได้
ไม่เคยห้าม
มันต้องเอาแล้วมันต้องเอาแล้วของมันต้องมีครับบอก
ของมันต้องมีไม่เคยห้ามครับผมไปผิดคนต้องไปกับก้าไอ้ก้านี่ตัวเบรกเลยเฮ้ยมึงจะดีเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกมนี้เรายังไงเกมเนี้ย
ถ้าพี่ล้มก่อนพี่จะไปเปโบเท่าไหร่ดีทุกคน 1,000 ดาวโอเคปะน้อยไปไหมโอเคไม่น้อยแต่ถ้าโบล้มก่อนโบต้องบอกรักบูม เหมื <laughs> อนเดิม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ได้
พี่รู้คนดูชอบ
แล้วลงด้วยกันไหมหรือว่าไม่ลงด้วยกัน
ลงด้วยกันเราต้องตายเดี๋ยวเป็นตายอีกเดี๋ยวไม่จบเกมเอาที่หนึ่งเอาที่หนึ่งที่หนึ่งเพิ่มอีก300อีกกี่ดาวดี500ดาวเป็น1,500โอเคป่ะถ้าที่หนึ่งอ่ะ
โอ้ผมชิลเลยอย่างนั้นน่ะ
น่าทำไมที่หนึ่ง
ผมก็แบกยับเลยเด็
โอ้โห ลองแบกพี่โหดบ้างไม่ได้ยังไงวะฮะ
ผมเล่นในคอมนี่โคตรตึงอ่ะพี่จริง
พี่รู้ตึงกว่าพี่เล่นมาเป็นปีอีกเนี่ยโอ้พี่รู้สู้ๆเห็นไหมกำลังใจเพียบโอ้ผมรู้ครับคนดูเชียร์ผมอยู่
ๆผมล้มยากผมบอกแค่นั้นแหละ
โอเค
การที่ผมจะล้มได้ก็เลยมีแต่ลิฟต์เท่านั้นที่เอาผมลง
เฮ้ยอันนี้แข่งล้มนะแข่งล้ม
แข่งล้มบ้านไหนก็แข่งกันไม่ได้พี่
เอ้าล้มก่อนก็นี่ไงทำตามสูตร
เนี่ยแล้วพี่ก็เล่นแอบเลยพี่ไม่บู๊อ่ะ
ไม่ได้แอบฟาร์มอยู่เมื่อกี้ไม่มีของไอ้วัวไม่มีสู้ไม่ได้โอ้เล่นบูดิ
แอบแหละนะพี่วิวแอบแล้วเดี๋ยวพี่วิวแอบแล้วฟาร์มเสร็จปุ๊บไปแอบแล้วทีเนี้ย
ลองแอบ ลองแอบโอ้โถ ดูถูกด้วยว่ะไอ้นมเชียร์โบให้ล้มนะทุกคน
เดี๋ยวว่า ยากผมไม่จับสไน
เออโถเพิ่งรู้ว่าไม่มียาเลย
เยอะแยะพี่วิวเยอะแยะยาเนี่ยเยอะแยะเลย
สุดยอดเยอะมากกล่องหนึ่งกล่องถ้วน
เฮ้ย ที่แรกมันไม่มี Barrett แล้วเหรอ
ไม่มีนานแล้วครับพี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ยโอ้
ไม่
เฮ้ยมีตัวแม่มดแม่มด
ไม่ คนไปเม็ดหนึ่งอ่ะ164โคตรเจ็บเลือดสาด ผมบอกแค่นั้น
สวย
โอ้ร้านจัดอ่ะพี่วิวอ่ะ
โอ้ลองลัดเรื่องนี้ก็ช่วยกันแหมอยู่กันสองคน
โอเคโอเค
เล่นแต่บาเลยเหรอเล่นเอดับด้วยปะ
มาเลย AW ตอนเนี้ย
โอเคหัดเล่นคานะแล้วจะรู้ว่าคาโหด
เล่นเลยนะ ลูกซองผมก็ตึงเหมือนกันนะพี่จะลองแบบวันบายวันดูไหมนะพี่วิว
1-1ละ1-1ได้วันหลังละกันคนดูคงไม่อยากดูความโหดของพี่ตอนนี้หรอกพี่รู้คนดูอยากได้ยินโบบอกรักมากกว่านะทุกคนนะ
one shot นะไม่ใช่ตัว one shot น่ะ
one shot พี่เล่นไม่เป็นว่ะโบสอนหน่อยดิ
ยิงทีละเม็ดให้ลากหัวยิงทีละเม็ดไง
มันไม่ขึ้นหัวสักทีดิโดนแต่หัวไหล่หัวเข่าอะไรประมาณนั้น
ยอด
จะยิงหัวมันลงหัวล่างไง
เฮ้ยเฮ้ยหัวหน้าอะไรน่ะเฮ้ยหัวหน้าส่งดาวอ่ะ
หัวล่างก็
น้อยส่งดาวอ่ะ1,000
<laughs>
ดาวอ่ะ
ใช่เหรอเฮ้ยคิดถึงยังเลย
รวยเกิ น รวยจัดอ่ะ
เอ้ยเอาว่ะโบเป็นคนที่ไหนนะสรุปอะดูไบ
เกิน คนศรีสะเกษ
อ๋อโถนึกว่าจะเล่นมุกมาซะแบบโอเคศรีสะเกษศรีสะเกษที่สีอะไรอะ
คน ศรีสะเกษไง
อืม ใช่ศรีสะเกษ
<laughs> พี่
<laughs>
เล่นอะไรศรีสะเกษนี่สีอะไรก็สีสะเกษไง
เออ
แล้วพี่จะให้ผมตอบว่าอ่ะตอบว่าอะไรอ่ะ
อ่ะก็แบบเอ้ย สีดำอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป
มันไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหรอแล้วคนดูช่วยสักขอสักมุกดิคนดู
ได้
<laughs> ทำไมคนไปไหนหมดเนี่ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งเอามัน สวยทีมเวิร์กโมชิอายุเท่าไหร่น่ะ
นี่เรา โมชิ16มั้ง
เว้อโมชิโมชิ โมชิแปลว่าฮัลโหลไงภาษาญี่ปุ่น
แมวกรุบเขาเรียกว่าแมวกรุบ
เมื่อไหร่โบจะล้มเนี่ยล้มสักทีเหอะโบ
โอ้ผมดมยาก
คนดูรอฟังอ่ะใช่ไหม เฮ้ยน็อกแล้วนี่หว่าหรือว่ามันชุบกัน
มีบั๊กนี่ว่า
อ๋อมันบั๊ก โอ้โหพี่ก็ว่าอยู่ อ๋อมันไปขอบ เฮ้ย อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะเอ้า โบ
เอ้า
โบ
เอ้าพี่ตายแล้วเหรอ
โบมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้โบ มันขึ้นของพี่ว่าบูย่าแล้วมันก็ตัดพี่ตายอ่ะ What เฮ้ย
พี่ตาย
ได้เหรอวะ
ไม่ขี้โกงขี้โกงกดออกพี่โยกดออกแน่เลย
ไม่ใช่จริงๆพี่มีหลักฐานพี่อัดจอไว้อยู่โอ้โหงงเลยพี่ อ๋อมันบั๊ก
ใช่มันบั๊กพี่มันบั๊ก
อ๋อมันขอบ
สวัสดีสุดหล่อ
เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ลืมแล้วสั่นอยากจะกด supporter เดี๋ยวจะกด supporter แน่นอนถ้าไอ้ผู้กดท่านบอกรักท่านผมเลย 555555555
เอ้า เอ้าเอ้าพี่โยตายแล้วเหรอ เอ้า
พี่ว่าบูย่าแล้วมันก็ตัดพี่ตายอ่ะ
ไม่ขี้โกงขี้โกงกดออกพี่โยกดออกแน่เลยขี้โกง
ไม่ใช่จริงๆพี่มีหลักฐานพี่อัดจอไว้อยู่
อะไรอ่ะพี่โยตายอีกแล้วอ่ะโอ้ดูผมอยู่ไม่ได้หรือว่าดูไม่ได้แล้ว อ้าวไปแล้วพี่โยไปแล้ว
ท่านโบ้เกิดวันอะไร
ท่านโบเกิดวันอะไรผมเกิดวันพุธครับผมเอ๊ะใช่ป่าวะวันพุธหรือวันพฤหัสว่าลืมครับผมลืมนะใช่ป่าวะวันพุธพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เกิดทุกวันเลยครับผมแล้วพี่วิวเขาล้มมวยอีกแล้วอ่ะเกินไปหรือเปล่าเขาล้มมวยไปไหนของเขาอีกแล้ว
คนที่ชื่อมิ้นในสตรีมมีเยอะเตหนูส่งดาวบ่อยสุดล้านละเตถ้าจะไม่เชื่อกัน 55,555
อ้าว
เชื่อกัน
โอ้
พี่อยู่ข้างไอวอลแล้วมันก็ทำให้พี่ตายแล้วก็ออกแมปเด้งออกมาเลยอ่ะพี่อัดคลิปอยู่ด้วยนะใช่พี่งงอะไรวะโคตรถูก
อักเขาเปล่า
คนดู
อักแน่เลย
โคตรเจ๋งเลยอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ดีๆก็ตายอ่ะโอ้โห
มันบักไง
เห งาอะดิพี่โดนเด้งออกอ่ะเหงาอะดิกำลังมันเลยกำลังไม่ได้ยิงเลยอ่ะ
เฮ้ย
เกมเมื่อกี้ก็ไม่มีไอวอลเกมนี้มีไอวอล20 ลูก
เรียบร้อยแล้วผมตายแล้ว
พี่ดูอยู่ <laughs> เรียบร้อ
กระโดดทำไมยิง no scope ไม่ช่ำเลยวะผมยิงไม่ค่อยโดนเลย
ย
no scope เนี่ย
เอ้ย no scope ต้องฝึกสักพักเลยอ่ะพี่ก็ฝึกอ่ะ
ยิงยากอยู่นะ no scope อะ
มีเพื่อนไหมให้พี่เล่นด้วยไหมพี่ว่างหรือว่าไง
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวเล่นยังไงพี่
ดูโออะไรก็ได้แล้วแต่เราอ่ะ
แล้วพี่อ่านหน้าจอได้เลย
อัดได้อัดได้ <laughs> ทำไมมันเด้งวะเมื่อกี้
ถ้าพี่อยู่ได้แชมป์ไปแล้วเมื่อกี้
เนี่ยโอ้โหถ้าคนดูเนี่ยไม่งั้นโบตายไปแล้วเนี่ยโบได้ฟังโบบอกรักบูมไปแล้ว
ยากยากผมบอกเลย
ไอวอ20 ลูกครับเมื่อกี้ไม่อยากจะพูด
You are so cute, baby. I wanna you by my side. Can you my lady? Please you love it, love me tonight. ถ้าฉันจะขอให้เธอมาอยู่กับฉันจะได้ไหม ก็เธอน่ารักฉัน